สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมที่ดินนะคะ บ้านบึงทับช้างหมู่เจ็ดซอยสี่นะคะตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นี่นะคะ จะเป็นที่ดินแปลงแรกเลยนะคะ เนื้อที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะคุณผู้ชม แต่เราไม่ได้ขายแค่แปลงเดียวนะคะ เพราะว่าเจ้าของที่ดินนะคะ ทั้งสองแปลงเนี่ยฝากขายด้วยกันเลยนะคะ รวมเป็น ห้าร้อย ตารางวา หรือ หนึ่งไร่หนึ่งงานนั่นเองนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะติดถนนสาธารณประโยชน์หินคลุกอย่างดีเลยนะคะ ด้านนู้นนะคะคุณผู้ชมจะเป็นด้านหน้าปากซอยที่เราเข้ามานะคะ ก็คือบึงทับช้างซอยสี่นะคะ จะมีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะคุณผู้ชม มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะ มีประปานะคะ มีไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดถนนหินคลุกที่กว้างขวางมากๆรถสวนกันได้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็คือเป็นที่เนินสูงนะคะ สวยงามมากๆเลย เนื้อที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา แล้วก็อีกแปลงก็ สองร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ รวมเป็น หนึ่งไร่กับ หนึ่งงานนะคะ หากคุณผู้ชมนะคะ สนใจที่จะเป็นเจ้าของที่สวยๆ อาจจะซื้อแปลงเดียวก็ได้ หรือว่าคุณผู้ชมบอกว่าอ๋อแปลงเดียวน้อยเกิน เอาสองแปลงเลยเหมารวดเลย ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเขาจะมีเพื่อนบ้านนะคะที่สวยมากๆนะคะ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านที่เพิ่งสร้างบ้านใหม่นะคะเนี่ยเราก็มีเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะมาสร้างตรงนี้ได้อีกนะคะอ่าตอนนี้ก็สิ้นสุดเขตแปลงแรกแล้วนะคะคุณผู้ชม อันนี้คือแนวเขตของแปลงที่หนึ่งนี่นะคะ
ว้าวกว้างมากๆเลยนะครับน้องแหม่มสำหรับแป่ลงแรกก็กว้างขนาดนี้แล้วครับ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะแล้ว
โอ้โหแล้วที่สำคัญนะครับมีสองโฉนดด้วยนะครับโฉนดละสองร้อยห้าสิบตารางวานะครับผม
แล้วก็ลึกด้วย ถูกต้อง ใช่ นี่นะคะ มีประปาเรียบ้ร้อย
โอ มีน้ำมีไฟฟ้ามีประปาเรียบร้อยด้วยนะครับผมเมื่อกี้พี่นัทสังเกตนะครับภายในแปลงที่หนึ่งเนี่ยเป็นเนินดินเลยนะครับผม
ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะเป็นดิน
โอ
เป็นดิน
้
อ่า เขาเรียกว่าไม่ ไม่ใช่ที่ต่ำนะคะคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมจะมาถมอีกก็ได้ แล้วก็อันนี้เป็นแปลงที่สอง อันนี้จะเป็นแปลงที่สองนะคะ ก็จะมีต้นหญ้านะคะคุณผู้ชมค่ะ มีต้นหญ้าแบบว่าตอนนี้คือแบบบรรยากาศท้องทุ่งเลยนะคะแต่
วิวสวยท้องทุ่งอากาศดีจังเลยครับน้องแหม่ม
ใช่แต่ไม่ใช่ที่ต่ำ ใช่อากาศดีมากๆ นู่นพี่นัท พี่นัทถ่ายรูปอันนั้นให้หน่อยสิคะเป็นน้องไก่เต็มเลย
โอ้โหนั่นฝูงไก่นะครับเต็มเลยนะครับ
ใช่ เป็นไก่แล้วก็มีวัวนะคะ
วัวนะครับผม
อันนี้เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับเรานะคะ ส่วนที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่สองเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีแนวเขตที่ชัดเจนแบบนี้ บริเวณนี้นะคะคุณผู้ชม ถ้าด้านหลังซอยเนี่ยสุดซอยเลยนะคะ เขาจะเป็นแบบว่า เอ่อ บ้านจัดสรรนะคะ เนี่ยเราจะเห็นหลังคาบ้านจัดสรรอยู่ด้านหน้านู้นนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ จะห่างจากถนนบายพาส สองศูนย์สี่ นะคะ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ห่างเซเว่นเท่ากันเลยก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร เพราะว่าเซเว่นเขาอยู่หน้าปากซอย ก็คือหน้าปากทางถนน สองศูนย์สี่ อยู่แล้ว แล้วก็ห่างจากถนนสุรนารายณ์นะคะ ประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้เข้าตัวเมืองนะคะ ไปที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือว่าคุณย่าโม ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง ทำเลดีนะคะ บรรยากาศดีนะคะ มีเพื่อนบ้าน มีน้ำ มีไฟฟ้านะคะ ราคาขายถูกมากๆเลยนะคะที่สำคัญเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ
ว้าว ว้าว เป็นโฉนดคุดแดงนะครับทั้งสองโฉนดเลยนะครับผม
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
หากว่าเนี่ยพี่นัทเดินมาจากตรงนู้นนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ หน้ากว้างมากๆเลยนะครับผม
ใช่นี่นะคะ บรรยากาศดี
นอกจาก การสร้างบ้านพักที่อยู่อาศัยแล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะพัฒนานะครับ
ค่ะ
อสังหาในรูปแบบต่างๆได้นะมากมายนะครับ
ใช่
เนื่องจากหน้ากว้างนะครับ
อ่า
แล้วก็
ใช่แล้ว
หลังกว้างนะครับ รูปแปลงนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสวยงามมากๆนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เราสามารถที่จะไปซื้อของข้างหน้าได้เลย เพราะว่าเขามีร้านค้านะคะ มีร้านเครื่องดื่ม มีร้านค้านะคะ แล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นัท อาคารพาณิชย์ที่เขาขายเนี่ย ขายหลายอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ ด้านหน้าก็คือหาของทานง่ายนั่นเองนะครับ
ข้างในก็มีหมู่บ้าน ใช
เพื่อออกห่น้าปากซอยเนี่ย ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงซอยสี่นะครับของบึงทับช้างนะครับเมื่อออกไปปากซอยนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
บึงทับช้างเนี่ยโอ้เราจะเห็นร้านค้านะครับ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของร้านอาหารนะครับ
ค่ะ
ผม แล้วก็
ก็มีเยอะ
มีเกี่ยวกับการส่งของด้วยนะครับผม
ใช่ๆ มี มีการ ส อ่า มีสถานที่ส่งสินค้านะคะ ส่งพัสดุนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมจะเป็นแบบว่า อ่า แปลงที่ติดกับเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้แปลง แปลงที่สองที่เราขายก็คือจะเป็นแนวเขตนะคะ
นะแดงๆที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ
เป็นสัญลักษณ์ใช่
ตรงนั้นนะครับผม
ก็คือแบบนี้เลยมองเห็นชัดเจนมากๆ
ก็นั่นนะครับ เห็นสามเสาไหมครับ ตรงนั้นก็คือแปลงที่ดินนะครับ
<chuckles> ใช
หากหากต้องการรูปแปลงนะครับ
่
ก็แอดไลน์นะครับ มาพูดคุยกับน้องแหม่มได้เลยว่า
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
น้องแหม่มเนี่ยจะให้ข้อมูลอย่างเต็มที่เลยนะครับผม
อ่า เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศฝั่งนี้ด้วย อันนี้ก็คือท้ายซอย
ได้ค่ะ ท้ายซอยนะครับผม
ท้ายซอยเขาจะเป็นบ้านจัดสรรนะคะ จะอยู่ฝั่งนู้นเลย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันก็จะมีฟาร์มวัว นี่นะคะ
โอ้โหนี่นะครับผมแบบว่า
พี่ได้ถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ บรรยากาศ อันนี้เป็นของเพื่อนบ้าน
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับนี่อยู่ของพื้นบ้านนะครับแต่ว่าเรามาอยู่กันตรงนี้ก็ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงนะครับ
ก็จะมีฟาร์มวัว ใช่แล้ว
น้องแหม่มก็บรรยากาศดีนะครับ
ใช่
ไร้มลภาวะทางเสียงทางกลิ่นนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ก็สามารถพักผ่อนได้นะครับ แล้วก็เรารู้สึกว่าตรงนี้เป็น
ค่ะ
private ด้วยนะครับ
ใช่
น้องแหม่ม
ๆ เป็นแบบว่าบรรยากาศที่เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลย หากคุณผู้ชมสนใจที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ โทรหาแหม่มที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่า แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเรา ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับ น้องแหม่มครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ